สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ดูถ้านั่งเก็บผักสิคะเพื่อนๆ <laughs> นั่งลงอย่างนี้เลยมันเมื่อยค่ะ นั่งยองๆแล้วมันเมื่อยค่ะ เพราะว่ายายเพ็ญเห็น กระถินหวานเต็มเลยค่ะเนี่ยทั้งนั้นเลย แต่ว่ามันปนกับต้นตำแย แล้วก็ปนกับต้นผักชีล้อม แล้วก็แฝดของกระถินหวาน <laughs> ผักทุกอย่างเลยมันจะเกิดเป็นกลุ่มของมันเนาะต้นกระถินหวาน แล้วก็แฝดกระถินหวาน เนี่ย แฝดกระถินหวานกับต้นกระถินหวานเห็นไหมคะอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้กินไม่ได้ค่ะเขาห้ามกิน มันเป็นพิษ <laughs> ไม่นิยมค่ะอันนี้ก็ไม่ใช่กระถินหวานนะคะ แต่มันจะเกาะกันกับกระถินหวานเนี่ยค่ะอันนี้กระถินหวานอันนี้ไม่ใช่เห็นไหมคะมันกอดกัน ทั้งต้นกระถินหวานเอง แล้วก็แฝดของมันนะคะมันจะมีมือ เหมือนกันเลย จะให้ดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้แฝดกระถินหวานอันนี้แฝดมัน ส่วนอันนี้ <laughs> อันนี้กระถินหวาน อันนี้แฝดกระถินหวาน <laughs> มันเล็กค่ะยายเพ็ญเก็บมันเล็กไป เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูต้นมัน <laughs> เอาถอนต้นมาเลย อันนี้คือแฝดกระถินหวาน แฝดมันค่ะ ทั้งใบแล้วก็ ปลายใบมันก็จะมีหนวดเหมือนกันเห็นไหมคะ อันนี้แฝดมัน ทิ้งไป แล้วส่วนอันนี้ตัวจริง <laughs> ตัวจริงค่ะเห็นไหมคะ มันจะเหมือนกันดูออกไหมคะเพื่อนๆ ถ้าดูออกแล้วนะคะก็จะดูออกค่ะ <laughs> ดูยากมากแล้วมันจะเกิดด้วยกันนะคะเพื่อนๆ <laughs> มันจะเกิดด้วยกันคู่กันอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าดูติดกันต่างกันไหมคะ ที่มันไม่ใช่กระถินหวานใบมันจะผอมนิดหน่อยออกยาวๆส่วนกระถินหวานอันนี้ไม่ใช่กระถินหวาน อันนี้ไม่ใช่กระถินหวาน อันนี้กระถินหวาน งงค่ะ ไปเก็บต่อ <laughs> อย่าเป็นพาเก็บผักดีกว่าเนาะ ตรงนี้มันจะมีมดอยู่นะเนี่ย นี่ดอกมันไม่งามเหมือนเมื่อกี้นี่ แต่ก็ยังงามอยู่ค่ะนี่ ยังงามอยู่ยังเปาะอยู่ ยังเปาะอยู่แต่ว่า เก็บไม่ยาวเหมือน กลุ่มเมื่อกี้ที่ยายเพ็ญเดินผ่านมา เนี่ยมันมีมดเนี่ย เห็นมดมันไต่อยู่ จะไปแย่งมดกินเหรอ มดมันก็อยากของมัน กระถินหวานปีนี้รู้สึกว่ามดมันชอบมาขึ้นนะ ปีที่แล้วนี่ไม่มีนะ เนี่ย เก็บตรงนี้เนี่ยถ้าเห็นมดแล้วต้องดูมดอีกนะ มันก็จะเก็บไม่สนุกเลย แต่ก็อ่อนอยู่ค่ะ อ่อนอยู่ค่ะ ดอกมันก็งาม เอาเก็บเก็บเก็บดีกว่า เก็บดีกว่าเก็บดีกว่าเพราะมันงามอยู่ อวบๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ อวบๆทั้งนั้นเอาเก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ ตัวใครตัวมันแล้วมดเอ๋ย ยายเพ็ญจะเก็บผักแล้ว คนก็เดิน อุ้ยกระถินหวานเก็บไปให้ พี่แกมาเอาดีกว่า ที่คุยถึงเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แกชอบกระถินหวานชอบมากๆทำน้ำยา หรือว่ากินกับลาบนะคะเพื่อนๆอร่อย อดเก็บไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆมันงามอยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้าได้เยอะเดี๋ยวจะเอาไปให้เพื่อนค่ะ ตาก็มัวแต่มองผักกล้องก็ไม่ได้มอง ก็ไม่รู้จับผิดจับถูกนะคะเพื่อนๆ คนก็เดินจังเลย ได้ยินเสียงคนเดินไหมคะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ เพราะว่าถนนมันอยู่ด้านหลัง ผักที่ไหนเหมือนกันค่ะชอบขึ้นข้างทาง <laughs> ผักประเทศอื่นก็ขึ้นข้างทางผักประเทศนี้ก็ขึ้นข้างทาง เอ้าต้นหมามุ้ยอุ้ย โอ้ย เก็บไม่มันเลยอ่ะเพราะว่ามันต้นหมามุ้ยมันเยอะ เนี่ย แต่ผักมันเยอะค่ะเพื่อนๆ ผักมันเยอะแต่ต้นหมามุ้ยมันก็เยอะไปด้วย โอ้ยยอด แทงยอดขึ้นสูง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 เลยนี่เห็นไหม ถ้ามีแต่ผักอันนี้อย่างเดียวนะคะ สุดยอดเลย มันงามอยู่ เอ้ย กระถินหวานกระถินหวาน ยายเพ็ญก็ชอบเหมือนกันติดใจ เอ้ย เยอะค่ะเพื่อนๆนี่ ถอนเอาถอนเอานี่ได้ แล้วต้นอันนี้มันก็ไม่ใช่กระถินหวาน มันแซมบางทีเนี่ยมันก็จะดูเหมือนเป๊ะเลย เก็บไปก็ต้องดูไป หน้านี้ไม่อดไม่อยากผัก หน้าร้อนไม่อดไม่อยากอุ้ยดู แข่งกันขึ้น เก็บเก็บเก็บ ยอดอ่อนๆอวบๆอุ้ย เก็บมันไปเก็บมันไป คนก็ชอบมดก็ชอบเอ้า นี่ใช่ทั้งนั้นเลย ใช่ทั้งนั้นเลยเนี่ย ดูยอดมันค่ะเพื่อนๆ นี่ ยอดกระถิน กระถินหวาน ใหญ่มากเลยค่ะไม่เก็บไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะเก็บสักหน่อยแต่อันนี้มันอยู่ในป่าหญ้าค่ะเพื่อนๆ ต้องแหวกเข้าไปเอา แหวกเข้าไปเอาทีละยอดค่ะ อ่อนค่ะอ่อน มือโดนกล้องตัวเอง งามแต่มันอยู่ในป่าหญ้า เห็นไหม แหวกเข้าไปมันก็จะงามอย่างนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหม งามงาม โอ้ยถ้าได้เยอะๆเดี๋ยวจะ โทรหาญาติธรรมของเรา ให้มาเอา อันนี้ยอดใหญ่จริงๆรู้แล้วแหละว่าจะมาเก็บที่ไหนปีหน้า เก็บไปแล้วก็รู้ไปนะคะเพื่อนๆว่ามันงาม เก็บไปแล้วก็รู้ที่เก็บไป ตรงไหนงามแล้วก็เก็บตรงไหนไม่งามแล้วก็ เก็บบางครั้ง <laughs> อยู่ในป่าหญ้า ยังไงก็ขอเก็บหน่อยเถอะ อดเก็บไม่ได้เลยอ่ะ ยอดอวบๆใหญ่ๆ เอามือช้อนเข้าไป มือหนึ่งต้องถือกล้องนะคะเพื่อนๆ ยายเพ็ญจะแหวกป่าเลยค่ะ แหวกป่าหญ้า แหวกป่าหญ้าเก็บผักละ เพราะมันมาเกิดในป่าหญ้า มันอวบใหญ่ด้วย งามมากเลยค่ะ ดูสิคะ ดูนี่สิคะเพื่อนๆนี่ แบกเอาค่ะ แบกเอาแบกเอา งาม นู่นค่ะ เก็บเอา ถ้าเป็นดงอย่างนี้นะคะ บ้านเราที่เมืองไทยไม่กล้าเก็บหรอกค่ะ มันรก ที่นี่รกแต่ไม่น่ากลัวค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไร เมืองไทยมันมีอะไร สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่นี่ไม่มีค่ะเพื่อนๆ ก้มมากก็ปวดหลังเนาะ เก็บในป่าหญ้า เอ้ย เก็บเพื่อนให้ <laughs> เก็บเพื่อนให้ผักดู <laughs> เก็บเพื่อนให้ผักดู <laughs> เก็บผักให้เพื่อนดู ดูนี่สิคะ มันงาม เดี๋ยว อวบมากเลยค่ะเพื่อนๆ คุยเสียงดังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เขากางเต็นท์ <laughs> นักท่องเที่ยวเขามากางเต็นท์ ให้ดูค่ะ ค่ะ กางเต็นท์นอน หน้าเต็นท์เขาค่ะเพื่อนๆ ข้างแม่น้ำ แล้วยายเพ็ญก็มาเก็บผักค่ะ เพราะตรงนี้มันงาม ไม่เคยมาค่ะ เพิ่งมาครั้งแรก มาไกล อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตำแยมา เก็บไม่ระวัง โดนตำแยกิน โอ้ย กล้องก็หันไปทางไหนก็ไม่รู้ เพราะว่าใส่ถุงมือดีกว่ามั้ง ตำแยเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ตำแยเยอะเลยค่ะ ต้นตำแยเยอะเลยค่ะ แต่ไม่เก็บไม่ได้เพราะว่ามันเยอะ ยอดมันงามมันอวบค่ะเพื่อนๆโอ้ยตำแยโดนตำแย กินมือแล้ว อุ้ยใส่ถุงมือดีกว่าค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนค่ะ ใส่ถุงมือแล้วเพราะว่า โดนตำแยเมื่อกี้เนี่ย สะดุ้งหยงเลยค่ะ สะดุ้งจนหันกล้องหนี คือมันตกใจ ตอนนี้ใส่แล้วลุยได้แล้วค่ะ เมื่อกี้ป่าตำแยยิ่งหนายิ่งกว่านี้อีก ยายเพ็ญก็ยังเก็บเลย ดูนี่สิคะเพื่อนๆนี่ มันอวบมากๆเลย ว้าว โอ้ยดูยอดมันสิคะ โอ้โห มันอุดมสมบูรณ์มาอยู่ใกล้น้ำค่ะเพื่อนๆมันอยู่ใกล้แม่น้ำ ถ้ามันอยู่บนเขาเนี่ยถ้าไม่ชื้นนะคะมันก็จะไม่อวบขนาดนี้ ลมแรงหน่อย เฮ้ย เก็บผักค่ะเก็บผักอ่ะ ไปเก็บไป งามเยอะ เก็บไปเก็บให้ทันกินให้ทัน บนหญ้า มันจะดูยากหน่อย แต่ยายเป็นไม่ได้ดู ในกล้องแล้วมันดูง่ายกว่าค่ะ ถ้าในวิดีโอมันอาจจะดูยากสักนิดนึงค่ะเพื่อนๆมันเยอะจริงๆนะเนี่ย เยอะค่ะเพื่อนๆเยอะ มันงาม นี่งามมากเลย ยาว โอ้ยมันเกาะหญ้า เพราะว่ามันมีมือเนาะ เกาะหญ้าโหงามมาก งามมากเลยค่ะ งามค่ะเพื่อนๆแต่ต้องแหวกค่ะ นี่ต้องแหวกเงี้ย แหวกเก็บเอาค่ะ กรอบ โอกาสหน้าจะมาที่นี่ค่ะเพื่อนๆ เก็บยากหน่อยแต่ว่ามันยอดมันใหญ่มันอวบค่ะ มันอยู่ใกล้แม่น้ำ มันเลยงามเป็นพิเศษค่ะเพื่อนๆอยากจะเอาขากล้องมาตั้ง ยายเพ็ญจะได้มีสองมือ เก็บมันจะได้มันค่ะ เก็บมือเดียวมันไม่มัน เพราะว่า มือต้องถือกล้อง ส่องถูกไม่ถูก ตัวนี้ก็มาบินอยู่ใกล้ๆมาเอาดอกอันนี้เลยค่ะ เพราะว่าดอกอันนี้มันหวาน มันชอบค่ะ เยอะอยู่ค่ะ เอา บินมาหายายเพ็ญอันนี้มันกินแล้วก็เอามา มันเกิดตามหญ้าเนาะ ต้องช้อนเข้าไปเอาค่ะเพื่อนๆ ช้อนเอามันที่จะได้ดอกใหญ่ๆ ยอดใหญ่ๆอวบๆ ดูนี่มันเข้าไปในต้นหญ้า มันเข้าไปในต้นหญ้ายายเพ็ญก็ยังไปเด็ดมันเนาะ พูดไม่ดังเลยค่ะ เพราะว่า เต็นท์เขากางอยู่ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวจะไปปลุกเขาเพราะว่าเขามาพักผ่อนค่ะ กางเต็นท์พักผ่อน นี่ก็กระถินหวานอีกค่ะเพื่อนๆนี่ ถินหวาน อันนี้มันแฝด แฝดกระถินหวาน ดูสิคะเพื่อนๆแฝดอันนี้แฝดนะคะเนี่ย มันเกิดด้วยกันกับกระถินหวาน ดูสองยอดนี้สิคะ กอผักหญ้าหวานเต็มเลยค่ะเพื่อนๆว่าจะไม่เก็บนะว่าจะพอทีไรก็ อดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆมันเยอะ ว่าจะไม่เก็บ ก็อดไม่ได้อดไม่ได้ เก็บไปเหอะไปเผื่อ คนอื่นคนไหนเขาชอบ ที่เขาสั่งมา เขาบอกกินแล้วติดใจ เก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อย เก็บเผื่อหน่อย อันนี้อะไรเนี่ย ยอดมัน อวบดอกมันก็สวยดีนะคะเพื่อนๆนี่ ดอกมันสีม่วง เป็นจุ่มๆเลย เป็นจุ่มๆเลยเก็บมันเลย เก็บมันเลยเก็บมันเลย ลมก็แรงโอ้ยยอดอวบๆใหญ่ๆ ไม่เก็บก็ไม่ได้นะคะ ผ่านไปเฉยๆไม่ได้ เนี่ยคนนอร์เวย์เขาไม่กินแถมยังถังทิ้งอีก เก็บแป๊บเดียวเต็มกำมือนี่ขนาดยอด มันไม่ใหญ่เหมือนผักตั๊กแตน มันเต็มกำมือแล้วนี่ ดูมัน ชอนหญ้าขึ้นมา ปนกับหญ้าโอ้โห มันอวบมันอวบ มันอวบมันอวบ เอาวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนไม่งั้นมันหลุดมือค่ะ ยอดอวบๆทั้งนั้นเลย จะเลิกเก็บทีไรก็เลิกไม่ได้สักทีค่ะเพราะว่า มันไม่ให้เก็บ มันงาม คนนอร์เวย์เขาไม่กินกันนะเขาไม่รู้เนาะ ไม่รู้ของดี เก็บแล้วก็วางไว้ตรงพื้นนี่แหละ มันเยอะอ่ะ ก้มมากก็ปวดหลังนะโอ้ยยังกระดำนาเลย นี่ ยอดมันใหญ่ๆอ้วน ดูกระถินหวานสิครับเพื่อนๆ งามมากเลยค่ะ ว่าจะเลิกเก็บแล้ว เห็นแล้วมันยั่วยวนเหลือเกินค่ะ มันเยอะ ไปนู่นเลยค่ะเพื่อนๆไปนู่นเลยค่ะ กระถินหวานทั้งนั้นเลย นี่เลยค่ะมานี่เลยค่ะ ป่ากระถินหวานค่ะเพื่อนๆอวบๆสวยๆ ไปนู่นเลยค่ะเพื่อนๆนู่นเลยค่ะ นู่นเลยค่ะ โหมีแต่ป่ากระถินหวานทั้งนั้นเลย ว่าจะไม่เก็บเลยนะ เดี๋ยวขอเก็บอีกสักหน่อยดีกว่า อีกสักนิดนึงเอาเฉพาะยอดอวบๆ เอาเฉพาะอวบๆมันค่ะเพื่อนๆ เริ่มจากตรงนี้ค่ะ มันเกิดปนหญ้ามันก็จะ เก็บยากนิดนึงค่ะ อยากจะมีเพื่อนเก็บจังเลย ใครน้ออยู่ใกล้ๆมาเก็บผักด้วยกัน มา เก็บด้วยกันค่ะเพื่อนๆใครอยู่ใกล้มาเลยค่ะ เอ้า โอ้ย มันไม่เก็บก็ไม่ได้นะ งาม เอ้ย ยอดใหญ่ๆอวบๆค่ะ โอ้ยนึกถึงคนไทยเนาะ พูดถึงเมืองไทยอะค่ะ ถ้าคนไทยมานี่ ผักสงสัยจะ ไงอะ ไม่พอกิน <laughs> พูดถึงว่ามันเกิดที่เมืองไทยอย่างนี้นะคะ <laughs> แต่พูดถึงเมืองไทยมันก็มีเกิดอย่างนี้แหละค่ะเพียงแต่ว่าเขาไม่สงวนมันก็หายไป สมัยเป็นเด็กอ่ะมีทั้งผักผลไม้เต็มป่าเต็มดงไปหมดเลยค่ะ สมัยยายเพ็ญอยู่บ้าน เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยค่ะ รุ่นหลังๆนี้ ลูกหลานรุ่นหลัง เขาไม่รู้หรอกว่า แม้แต่ชื่อเขาก็ยังไม่เคยได้ยินเลยค่ะ แม้แต่ชื่อก็ยังไม่เคยได้ยิน หูยอดมันใหญ่ เว้ย <laughs> ยังไงก็ เผื่อคนอื่นเขาอุ้ยวางไว้ก่อน ถ้าเก็บไปไม่วางมันเต็มกำมือแล้วมันหลุดค่ะหลุดมือ โอ้ย หลุดมือหลุดมือ มันงามมันอวบนี่ โอ้ย ชอบเก็บผัก ชอบเก็บผักแล้วก็ชอบกินผัก โอ้ย โอ้ย ก้มมากก็เมื่อยหลัง เมื่อยหลังเมื่อยหลังเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาเก็บฝั่งนี้สักหน่อย ฝั่งนี้ค่ะ อวบอ้วนๆ โอ้ แล้วก็ มันมาเกิดกับไอ้เนี่ย เกิดกับต้นฟันสิงโต รวบเอารวบเอาเพราะมัน เยอะ โอ้ยมันมีแต่ยอดใหญ่ๆเนาะ คนไหนเขายังไม่เคยกิน ไปให้เขากินเขาก็ติดใจ รวบเอาเลย มันอยู่ใกล้กันก็รวบได้ นี่ค่ะ เอ้ย งามงาม กฐินค่ะเพื่อนๆ โอ้ คิดว่าจะไม่ได้เยอะได้เยอะมาก โอ้ช่วงมันเนาะ ยายเพ็ญมาถูกเวลา นี่ยังเหลือเยอะอยู่เลย ไม่เอาแล้วพอแล้วล่ะ